สวัสดีครับทุกคนผมขออนุญาตต่อจากวิดีโอเมื่อวานนี้ผมมาที่จิมแต่คนเยอะมากเขาเปิดเพลงดังด้วยผมทำวิดีโอไม่ได้วันนี้เลยมาขอแก้ตัวเฮ้ยจริงๆแล้ววันนี้ไม่กะว่าจะ มาทำวิดีโอนะเพราะว่าแต่ว่าวันนี้ทั้งวันทำวิดีโอทั้งวันแล้วเผอิญมาที่จิม แล้วแบบว่า คนก็เพิ่งออกไปจริงๆเป็น leg day นะครับวันนี้แต่ว่าผมจะพูดเรื่อง traps ให้ทุกคนฟัง แป๊บนึง เดี๋ยวจะพยายามไปอย่างรวดเร็วก่อนที่คนจะเข้ามาแล้วก่อนแบตจะหมดด้วย traps เป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดคุณมีหัวไหล่ที่กว้างมากเท่าไหร่ใหญ่มากเท่าไหร่มี chest ที่ใหญ่มากขนาดไหนยังไง shoulders ของเราก็ต้องกว้างมากขึ้นเท่านั้นพอ shoulders ของเรากว้างมากขึ้นเท่านั้น traps ของเราก็ต้องตามไปด้วยขนาดนั้นแต่ว่าผมไม่อยากจะบอกหรอกว่าต้องทำแบบนี้หรือไม่ต้องทำแบบนี้แต่ว่าแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันอย่างที่ทุกคนรู้กันนะผมว่า ถ้า exercise ไม่ได้อะไรยากมากขนาดนั้นทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า ท่าหลักๆของมันก็คืออะไรถ้าเกิดคุณมีดัมเบลก็คือยกขึ้นข้างบนถูกไหมครับแต่ trap มันเป็นอะไรที่น่าสนใจที่ว่า คุณปล่อยลงสุดได้แล้วผมจะบอกว่าดีด้วยสุดถือดัมเบลมาอย่างนี้ใช่ป่ะผมไม่อยากจะให้ยั้งไว้อย่างนี้เพื่อให้ปล่อยลงสุดไปเลยมันยังว่าสุดแบบสุดไปเลยถ้าคิดว่าไม่สุด ก็ให้คิดว่า จะปล่อยลงไปให้มันสุดอีกสมมติว่าคิดว่ามันสุดแล้วนะ ผมคิดว่ามันน่าจะปล่อยลงไปได้อีกเราต้องยกน้ำหนักให้เยอะพอสมควรอย่างที่สองผมอยากจะให้บอกว่าเอาไว้ข้างๆตัว นะ ไม่อยากจะให้เอาไว้ข้างหน้า เพราะว่าอะไรตอนนี้เราใช้ muscle ของจุดแล้วเราใช้ front เยอะด้วย เราอยากจะใช้ traps อย่างเดียว ปล่อยลงเฉยๆปกติแล้วตอนยกขึ้นอย่าทำคอแบบ อย่ายื่นอย่างนั้น การ build body ของเรามันจะต้องเป็นอะไรที่ สร้างบุคลิกภาพของเราให้ดีเฮ้ยมันแบตจะหมดว่ะบางคนบอกว่าให้ทำ ไปข้างหลังนี้ก่อน แล้วค่อยยก แต่ผมไม่คิดว่า มันจะเป็นการดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจะทำมันก็ได้อย่างเช่นโรข้างหลัง โรไปข้างหลัง แล้วยกขึ้น แล้วยกขึ้น ข้างหลัง แล้วยกขึ้นเอาอย่างนี้ผมบอกทุกคนว่าอย่างนี้ดีกว่า traps ของเรามันไม่ได้มีแค่แบบว่า ข้างบน นะครับมันออกไปออกไปออกไปข้างหลัง ถ้าเรา ยกขึ้น มันไม่ได้แค่แบบว่ามีแค่ตรงนี้ถูกปะ มันออกไปนี่ มันออกไปนี่ มันออกไปนี่เลยเพราะฉะนั้นคนส่วนมากเขาก็จะ train ไปครั้งเดียวกันกับตอนที่ train หัวไหล่ไม่ก็ back ด้วยกันนะครับ ถ้า exercise หลายๆท่า traps ของเราก็เอาไปกินเยอะเหมือนกันสมมติเราใช้บาร์เบลใช่ปะเราจะ train ยังไงให้มันเป็น traps มันอยู่ที่หัวเราคิดว่า ต้องใช้ตรงนี้มาลอง สมมติว่าก้มลงมาหน่อย จะก้มมาอีกนิดนึง อย่างที่บอกไป มันจะเป็น traps เหมือนจะเป็น traps อยู่ที่หัวเราเท่านั้นอยากจะบอกว่าคนกลับก็หมดแล้วนี่ผมรอตั้งนานแล้วเนี่ยเพื่อทุกคนเลยเพื่อทุกคนเลยจริงๆโอเคต่ออย่างแรกที่ผมฝากบอกไว้ก็คือว่าถ้าเกิดจะ train traps นะครับผม ยังไงก็ต้อง ปล่อยลงให้สุด แล้วก็ขึ้น ให้สุดแล้วก็พยายามใช้น้ำหนักให้เยอะเข้าไว้นะครับ อย่างที่สองถ้าเกิดจะเป็นอย่างแรกถ้าจะเป็นผมอยากจะให้ติดไว้กับบาร์ดัมเบลก่อนแบบนี้ อันดับแรกก่อนเพราะว่าผมอยากจะให้ train ตรงข้างๆตรงๆมาอย่างนี้ก่อนเนาะเราถ้าเกิดมันเป็นแบบว่าเป็นบาร์เบลแบบตรงนั้น มันอาจจะแบบว่าต้องเยื้องมาข้างหน้านิดหนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกไปมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะ รู้สึกตรงนั้น ยังไง นะก็พยายาม รู้สึกมันนั่นแหละพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นบางคนอย่างที่บอกไปจะแบบว่าสมมติอย่างนี้ใช่ป่ะ จะ roll ไปข้างหลังก่อน แล้วก็ แบบเหมือนกับเราอยู่ในท่าพร้อมแล้วอะปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ยกขึ้น ที่อย่างที่ผมบอกไปการ train traps ผม exercise ทุกๆท่า train จะ build muscle ผมอยากจะให้เป็นการสร้าง บุคลิก ที่ดีสำหรับเราถ้าเกิดเรา train อย่างนี้ มัน ผมคิดว่านะ วันต่อวันต่อวันต่อวันบุคลิกของเรามันจะเสียไปมันจะเดินแบบ ผมไม่รู้นะผมไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเกิดแบบว่า อยากจะทำอย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวมันมี machine ตัวนี้น่าสนใจมากอันหนึ่ง ตัวนี้นะครับ มันจะแบบว่า เหมือนกับ ล็อกไว้อยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดพูดถึง ตามความจริงแล้วถามว่า traps ของเรามันอยู่ตรงไหนกันแน่มัน ไม่ได้อยู่ข้างหน้าถูกไหมครับ มันเหมือนกับว่า มันอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นการ train บางทีมันอาจจะดีก็ได้ถ้าเกิดเรา วางน้ำหนักไว้2อัน ไว้ตรงนี้ปล่อยสุด แล้วยกขึ้นถูกปะ ยกจากข้างหลัง ถูกปะ หรือแบบว่าอย่างที่บอกไปถ้าใครชอบแบบว่า roll ไปข้างหลังอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน เห็นปะขอโทษมีมือเดียว ยกขึ้น ยกขึ้น ก็พยายามยกน้ำหนักให้มันเยอะเข้าไว้ยิ่งใช้อันนี้ก็พยายาม ยกน้ำหนักให้เยอะเข้าไว้ ดัมเบลผ่านไปแล้ว machine ตรงนี้ผ่านไปแล้วบาร์เบลตรงนั้นผ่านไปแล้ว ผมอยากจะ ให้ดูอันหนึ่ง ผม จิมนี่มันเล็กมากซึ่งมันไม่มี เป็นเคเบิลที่ดึง คือออกมา ที่บางทีคนเรา บางทีเรา train back ที่มันเป็น นั่งแล้วก็ดึงซึ่งไอ้ตรงนั้นมันก็ ถ้าเราจะคิดว่ากูจะ train trap เว้ยมันก็ทำได้ ผมอยากจะยกตัวอย่างให้คิดซะว่ามันเป็นไอ้เครื่องนั้นนะ แต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ train ได้เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอก Mind Muscle Connection อยู่ที่เราแล้วแหละสมมติ train back เรา train ไปด้วยหลังเราอย่างนี้ใช่ปะ ถูกป่ะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะ train trap เว้ย เราก็ล็อกมันอยู่ใน position ที่คิดว่าโอเคตรงนี้แหละ trap ของเราแล้ว แล้วแป้มเห็นไหมฮะ แป้มก็อย่างที่บอก trap ของเรา มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ มัน ออกไปออกไป มันยาวลงไปนี่เลยอะ มันยาวลงไปนี่เลย ผมก็อยากจะบอกว่าการ train ก็อยากจะให้ train ให้มันครบทุกจุดข้างบน และข้างหลังด้วยนะ สำคัญมากๆ ผมไม่อยากให้ทุกคนมองข้าม เช่นเดียวกันในทางเดียวกัน ถ้าเรามี trap มากขึ้นเท่าไหร่ หัวไหล่ก็ต้องกว้างมากขึ้นเท่านั้น หัวไหล่กว้างมากขึ้นเท่าไหร่ chest ของเราก็ต้องใหญ่มากขึ้นเท่านั้น มันต้องไปด้วยกันอย่างที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า symmetry ผมว่าน่าจะเรียกว่าอย่างนั้นนะ หรือว่า balance นั่นเอง AKA make sure ว่าไม่มีคนอยู่ อยากจะเพิ่มเล็กน้อยๆให้ดูเครื่องนี้เห็นปะ ปกติเราจะ train เป็น rear delt ถูกไหมครับ แต่ก็จะบอกว่ากูจะ train trap เว้ย ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ เพราะมันอยู่ที่เรา ผมจะทำให้ดูปกติ rear delt ออกไปเป็น rear delt ถ้าจะบอกว่ากูจะ train trap คนอื่นมองเราเขาไม่รู้หรอกครับว่าเรา train อะไรอยู่เห็นป่ะครับ ปุ๊บ traps เต็มเต็ม traps เต็มเต็ม traps เต็มเต็ม บางคนมองบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่ bad form แต่แบบเฮ้ยมึงรู้ได้ยังไงว่ากู train อะไรอยู่ถูกป่ะคนอื่นเขามองว่าเอ้านี่ train rear delt หรือเปล่าทำไมไม่แบบว่า full range of motion ก็อย่างที่บอกไป อย่าเช่นเดียวกันเราเองเห็นคนอื่นเขา train ก็อย่าไปตัดสินว่าเฮ้ยทำไมเขาถึง train แบบนั้น train แบบนี้ เราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาเขาอาจจะบาดเจ็บก็ได้เขาอาจจะวันนั้นอาจจะไม่ใช่วันที่เขาเป็นวัน train ของเขาก็ได้ เขาอาจจะกินอาหารไม่พอได้เมื่อวานนี้ปาร์ตี้นะกินเหล้าเยอะ เขาอาจจะไม่ได้นอนก็ได้เขาอาจจะ train เบาๆใครจะรู้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่านะ ถ้ามีโอกาสจะทำวิดีโออื่นให้ดู ให้ด้วยมีโอกาสมาอยู่ที่นี่ประมาณ30วันเขามีดีลที่แบบดีมากราคาถูกมากก็เลยได้มา train ที่นี่ปกติคนก็ไม่ได้ ว่างงี้นะวันนี้อาจจะแบบ แต่มันก็2 ทุ่มแล้วอะแต่ว่าวิดีโอวันนี้ผมคง ยังไม่ได้ยอม ให้คนยังมาอีกผมก็เกรงใจเขาไม่อยากจะทำ อันนั้นเลยเพราะมันเงียบมากด้วยเอาเป็นว่าทุกคนได้ไอเดียก็แล้วกันนะก็อยากย้ำว่าลงสุดขึ้นสุด อันดับที่2การออกกำลังกายการ build muscle ควรจะเป็นอะไรที่สร้างบุคลิกให้เรานะครับไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบทำให้เราบุคลิกภาพเสียก็พยายาม ทำให้อยู่ในจุดที่เรารู้สึกดีที่สุด แล้วก็ค่อยยกมันขึ้นมาก็แล้วกัน ถ้าเกิดขึ้นมาข้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหัวไหล่เรามันอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีก็อย่าทำมันเลยแล้วกัน มันได้เหมือนกัน traps ขึ้นให้สุด ลงให้สุด แล้วก็อย่าลืม train มันนะครับ เป็น muscle ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราดูดีขึ้นมาเยอะมากด้วย ผม คิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่อยากให้ทุกคน ลืมมัน นะครับ ลองคิดดูว่าถ้ามี chest ใหญ่ๆ shoulder กว้างๆ ไม่มี traps จบเหพังทลายชีวิต เช่นเดียวกันทุกๆจุดนั่นแหละ บางคนแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะบอกบางคนชอบแบบนั้นเยอะแบบนี้น้อย มันแล้วแต่คน สุขใครก็สุขมันนะมันร่างกายใครก็ร่างกายมัน แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่ muscle ที่สร้างง่ายขนาดนั้นนะครับ traps เนี่ย หนึ่งต้องยกหนักมากพอสมควร แล้วก็ ต้องใช้เวลามาก ถ้าเกิดใครแบบว่าเห็นบางคนแบบว่าเป็นก้อนกระปุกปุ๊กมาอย่างเงี้ยหัวไหล่ก็เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดคนใช้สเตียรอยด์เยอะๆ มันเป็นจุดที่แบบยามันเข้าไปตรงนั้นมากเว้ยซึ่งมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบก้อนแบบอะไรอย่างนั้นเลย ซึ่ง ถ้าคุณเห็นอย่างนั้น คิดไว้เสมอว่า ผมก็ไม่อยากจะบอกนะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ในโลกใบนี้อยากจะบอกว่าไม่อยากจะให้ไปมองว่าทำไม train แล้วมันไม่มาสักทีไปบอกว่าเฮ้ยกู train หนักแล้วเฮ้ย มันต้องใจเย็นจริงๆกว่ามันจะขึ้นมา ก็ต้อง train มัน train มันแล้ว train มันอีก เนาะก็ประมาณนั้นแล้วกัน Snap City เอ้ย Snap Fitness คนตั้งชื่อแบบว่านี่กู snap some shit out หรือเปล่าวิดีโอนี้จะบอกว่าผมอาจจะขออนุญาตปล่อยก่อน แต่ วิดีโอที่มีอยู่แล้วในช่องของผมมันจะแบบว่า ช้ากว่าความจริงประมาณปีหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ผมอยู่แคลิฟอร์เนียเรียบร้อยแล้วผมทำงานเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานผมก็ทำวิดีโอ วันนี้ผมก็ทำวิดีโอ แต่ว่าไม่คิดว่าจะได้มาทำที่นี่นะ แต่เผอิญว่าคนไม่มี เมื่อวานผมกะจะทำคนเต็มเลย ก็เลยไม่ได้ทำแต่วันนี้โชคดีที่แบบว่าทำวิดีโอเรื่องงานทั้งวัน แล้วก็มาที่นี่มันพกกล้องไว้พอดี แล้วเผอิญแบบว่าเอาไอ้เครื่องชาร์จมา ตอนที่คนอยู่ผมก็เลยแอบชาร์จหลบแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว ผมก็คงต้องกลับบ้านยังไง ก็ตามมาแล้วขอให้คนโชคดีแล้วกันนะครับผม